ไตรมาสแรกเนี่ยดี ไตรมาสสองเนี่ยผมมองว่าดีกว่า ค่าการกลั่นในไตรมาสสองนี่ต้องบอกว่า โอ้โห ใช้คำว่าดีต่อเนื่องดีกว่า
เด่นสุดในกลุ่มโรงกลั่นให้เลือกตัวเดียวครับ คุณอ๊อฟครับ กดดันครับ
โอ้โห ถ้าเกิดวันนี้กดดัน ถ้าเกิด compare นะ ผม
เอาละครับ คุณอ๊อฟครับ เรามาปิดท้ายกันที่โรงกลั่นแล้วก็ปิโตร โรงกลั่นมองดีใช่ไหม ดูเห็นค่าการกลั่นพุ่งเลย คุณอ๊อฟมองโรงกลั่นยังไงบ้างครับ เชิญครับคุณอ๊อฟ
ลองโรงกลั่นนี้ต้องบอกเลยว่ามองดีนะครับ ไตรมาสแรกเนี่ยดี ไตรมาสสองเนี่ยผมมองว่าดีกว่านะครับ เพียงแต่ว่าณจังหวะนี้เนี่ย วันนี้เห็นแล้ว ไทยออยล์ เอส พี อาร์ ซี เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างแรง เพราะว่าผมคิดว่ามันมันค่อนข้างรับกับตัว
อืม
earning ในช่วงไตรมาสแรกนะครับ อย่าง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 ตัว เอส พี อาร์ ซี เองเนี่ย โอ้โห หลังจากที่เขาโดนรอบที่แล้วไปเนี่ย ไอตัวน้ำมันรั่วเนี่ย
ระยอง น้ำมันรั่ว
เลย เหตุการณ์ที่ระยองไปเนี่ยหุ้นมันก็แบบต่อแต่ต่อแต่อยู่ เก้า บาท แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอ preview งบออกมาเนี่ยหลายๆคนเห็นเลย ตัวค่าการกลั่นเนี่ยมัน cover ค่าการกลั่นอยู่ที่ประมาณสัก แปด เหรียญนะครับ มีตัว inventory gain เนี่ยเข้ามาอีกประมาณสัก สี่พัน กว่าล้านนะครับ
อืม
ซึ่ง stock gain เนี่ยเรียกว่ามัน cover ไอ้พวกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ insurance ไอ้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับไอ้ตัวน้ำมันรั่วทั้งหมดที่เขา announce ออกมาเนี่ย สี่สิบสอง ล้านเหรียญเนี่ยมัน cover หมด เพราะฉะนั้น earning ในไตรมาสแรกเนี่ยค่อนข้างดีมาก แล้วไตรมาสสองเนี่ยถ้าเกิดมาดูค่าการกลั่นเลยนะครับ ค่าการกลั่นในไตรมาสสองนี่ต้องบอกว่า โอ้โห ใช้คำว่าดีต่อเนื่องดีกว่านะครับ
อืม
ดีต่อเนื่องคืออะไร เพราะว่าณวันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนเริ่มเดินทาง พอคนเริ่มเดินทางปุ๊บเนี่ย demand ความต้องการของราคาไอ้น้ำมันเจ็ตเนี่ยมันเริ่มกลับมา ตัว spread น้ำมันเจ็ตเนี่ยช่วง quarter แรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบหก เหรียญใช่ไหมครับ quarter สองเนี่ยขึ้นไป สามสิบ เหรียญแล้ว quarter to date quarter to date เนี่ยหมายความว่าผ่านมา หนึ่ง เดือน ค่าการกลั่น crack spread เนี่ยของตัวเจ็ตเนี่ยยังอยู่ที่ สามสิบ เหรียญอยู่นะครับ
ครับ
ตัวดีเซลเนี่ยก็กลับมาอยู่เอ่อค่าการกลั่นไอ้ crack spread ของตัวดีเซลเนี่ยขึ้นไปอีกประมาณสัก สิบห้า เหรียญ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
สามสิบห้า เหรียญ เพราะฉะนั้น สองตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะออกมาดีมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันกำลังจะเข้าใกล้ driving season นะครับ
ครับ
domestic demand ก็ดีขึ้น เราเห็นแล้ววันนี้รถเริ่มติดแล้ว คนใช้น้ำมันแก๊สโซลีนมากขึ้น
ครับ
ใช้น้ำมันดีเซลมากขึ้นนะครับ
ครับ
การคมนาคมขนส่งเนี่ยแทบจะเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยเปิดเมืองแล้วนะครับ หลายๆที่หลายๆประเทศเนี่ยก็เปิดหน้ากากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ demand มันกลับมาเนี่ยโรงกลั่นเนี่ยก็จะ run ได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับ spread เนี่ยยังดีอยู่ เพราะว่าช่วงในช่วงไตรมาสสองเนี่ยมันก็จะเป็นช่วง maintenance season maintenance season ก็คือโรงกลั่นหลายๆโรงในภูมิภาคเนี่ยเขาปิดซ่อมบำรุง demand ก็ยิ่งไถเข้าไปอีกเรียกว่าเรียกว่า supply เนี่ยมันยิ่งตึงเข้าไปอีก พอตึงเข้าไปเนี่ยค่าการกลั่นมันก็เลยออกมาค่อนข้างสูง ประกอบกับช่วงราคาน้ำมันที่มันวันนี้มันก็ sideway เรียกว่า sideway down ลงมาเนี่ยพอมันลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับ gap ของตัวน้ำมันใสเนี่ยน้ำมันสุกเนี่ยกับไอตัวเอ่ออะไรน้ำมันดิบเนี่ยมันถ่างมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่างบไตรมาสสองเนี่ยน่าจะออกมาดีกว่าไตรมาสแรก
งบ
แม้ว่าจะไม่ทำ inventory gain
ไตรมาสหนึ่งคลอดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุณอ๊อฟ
ไตรมาสไตรมาสหนึ่งยังไม่คลอดนี่กำลังจะคลอดในช่วงเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่อาทิตย์ที่สองของเดือนพฤษภาก็คือหกเจ็ดแปดเก้าสิบวันที่สิบอ่ะอาทิตย์สุดท้ายอ่ะอาทิตย์ก่อนงบงบประกาศเนี่ย
อืม โอเค ครับ ครับงบไตรมาสหนึ่งยังไม่ออกแต่คาดว่างบไตรมาสหนึ่งจะออกมาสวย
ดีทุกตัว ดีทุกตัว
แล้ว ส่วนไตรมาสสองคาดว่าน่าจะสวยกว่าไตรมาสหนึ่งอีกสำหรับ เอสพี
ใช่
อาร์ ซีอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
ผมว่าเอส
เอ่อ
พี อาร์ ซี ไทยออยล์เนี่ยน่าจะดีดีขึ้นกว่านี้และไทยออยล์เนี่ยก็ตัว
ครับ
overhang เรื่องเพิ่มทุนทุนอะไรของเขาก็คือจบไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ
top pick ของเรานะครับ
ครับ
อย่างไทยออยล์เนี่ยของเราอยู่ที่หกสิบห้า เอส พี อาร์ ซี ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสิบเอ็ดบาทสามสิบนะครับก็ยังมี gap ให้เล่นได้อยู่ทั้งสองตัว
นะมี gap ให้เล่นได้มีสองตัวนะมี Top ไทยออยล์กับตัว เอส พี อาร์ ซี Top ไทยออยล์เป้าปลายปีหกสิบห้าบาท เอส พี อาร์ ซี เป้าปลายปีสิบเอ็ดบาทถูกต้องนะครับคุณอ๊อฟครับ
เอ่อสิบเอ็ดบาทสามสิบครับ
สิบเอ็ดบาทสามสิบ เอส พี อาร์ ซี แนะนำซื้อทั้งคู่นะครับคุณอ๊อฟ
ใช่ครับแนะนำซื้อทั้งคู่
S เอส พี อาร์ ซี เป้าปลายปีสิบเอ็ดบาทสามสิบ Top ไทยออยล์เป้าปลายปีหกสิบห้าบาทนะครับแล้วโรงกลั่นอย่าง บี ซี พี บางจากล่ะเห็นหลังๆเริ่มมีบางโบกเริ่มเชียร์ให้ราคาเป้าหมายสูงด้วยนะมองยังไงสำหรับ
บางจาก
บี ซี พี ครับ
บางจากนี่จริงๆต้องบอกว่าเราก็มองดีนะครับเพราะว่าสาเหตุหลักๆคือตัวโรงกลั่นเองเนี่ย operation ของเขาเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับอันนี้โรงกลั่นเนี่ยเหมือนเหมือนกันทุกๆโรงเพียงแต่ว่าช่วงไตรมาสแรกเนี่ยที่ที่ที่ยังไม่ได้เป็น
ครับ
top pick เนี่ยเพราะว่าช่วงไตรมาสแรกเนี่ย performance ฝั่งโรงกลั่นบางจากเนี่ยเอ่อ performance ของบางจากในฝั่งของโรงกลั่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีมากนักแล้วประกอบกับที่เขาโดนไปเนี่ยก็คือตัวโดนตัวไบโอดีเซลไปนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือว่าธุรกิจที่เขาดีเลยเนี่ยก็คือตัว
ครับ
อี เอ็น พี กับตัวไอ้ บี ซี พี จี ซึ่งเขาถืออยู่
ครับ
นะฮะประมาณสัก
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สองตัวนี้เป็นตัวหนุนเรื่อง earning โดยรวมของบางจากเนี่ยต้องบอกว่าดีนะครับเพียงแต่ว่าไตรมาสแรกเนี่ยยังอาจจะไม่เด่นเท่ากับ บี ซี พี เอ่อกับ เอส พี อาร์ ซี หรือกับ เท่าเท่ากับไทยออยล์
ครับ แนะนำซื้อบางจากไหมครับ ถ้าแนะนำซื้อเป้าปลายปีบางจากเท่าไหร่ครับ
เออเรายังแนะนำซื้อบางจากนะครับเป้าปลายปีของตัวบางจากเนี่ยอยู่ที่สามสิบเจ็ดบาท
เป้าปลายปี สามสิบเจ็ด บาท บี ซี พี ปิดตลาดวันนี้ สามสิบสาม บาทนะครับ เป้าปลายปี สามสิบเจ็ด บาท เด่นสุดในกลุ่มโรงกลั่นให้เลือกตัวเดียวครับ คุณออฟครับ กดดันครับ
โอ้โหถ้าเกิดวันนี้กดดัน ถ้าเกิด compare นะผม ตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดถามผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็จะเลือกตัว เอส พี อาร์ ซี แหละแต่วันนี้บอกโอ้โหเห็น เอส พี อาร์ ซี มันขึ้นมาเนี่ยเรียกว่า หกเปอร์เซ็นต์ น่ะ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมขอเลือกไทยออยล์กันแล้วกัน
นะครับ แต่ท็อปไทยออยล์ก็จะมีส่วนปิโตเป็นตัวกดดันไม่ใช่เหรอครับคุณออฟ
นิดนึงนิดนึงครับแต่ว่าผมว่า performance ของโรงกลั่นกบได้
นะถ้าให้เลือกสอง
คือถ้าเกิดชอบโรงกลั่นเพียวๆเลยนะ
ครับ
เอา เอส พี อาร์ ซี นะครับ
อืม ไม่ไม่คุณออฟตอบแล้ว ถือว่าตอบแล้ว ถือว่าตอบแล้ว ถ้าสองตัวเอาท็อปกับ เอส พี อาร์ ซี แต่ถ้าถูกกดดันให้เหลือตัวเดียวเนี่ย เลือกท็อปไทยออยล์ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
คุณออฟบอกคาดคั้นเหลือเกิน <laughs> คาดคั้นเหลือเกินนะครับ ส่วน บี ซี พี ก็รองลงมานะครับ